ที่ไร้ความหมาย เดินดูในฝันร้ายซ้ำๆทุกคืน ใครจะมองเห็น ใครจะได้ยิน หรือฉันต้องจมหายไปก็แล้วกัน ลองเพลินจนแล้วที่ความรู้สึกและที่กลัว
กับอารมณ์รัก
โลกไม่เย็นชาคนก็ลืมค่า
คนก็ลืมค่าเหลือแค่ฝันลายที่กัดกินเวลาเดินผ่าน ผู้คนที่ไม่เคยแคร์เป็นภาพหลุดลางที่ไม่เคยมีแน่ กับน้ำพุ กระ จบจะไม่เห็นเงา ก็ดังแค่ไหนก็ไร้คนเฝ้า โลกแม่งเย็นชาคนก็ลืมค่า เหลือแค่ฝันลายที่กัดกินเวลาเดินผ่านผู้คนที่ไม่เคยแคร์ ผู้คนที่ไม่เคยแคร์ เป็นภาพเลือนลาง มีใคร รู้ว่ารัก กับน้ำพุ ลองเพิ่มท่อนลับที่ความรู้สึกดิบและเจ็บปวด ผสมกับอารมณ์ของเพลงร็อกอีโมได้แบบนี้ เพิ่มท่อนลับที่ความรู้สึกดิบและเจ็บปวด ผสมกับอารมณ์ของเพลงร็อกอีโมได้แบบนี้ ได้แบบนี้ Yeah, yeah. ไม่จบปนะแต่เป็นปวส ที่ง่ายต้องดิ้นรนต้องฝันฝัน แต่ในฝันต้องทำ ใช่แค่ฝัน เสียงเพลงดูถูก
บอกว่าทางนี้มันตันก็ลำบากมันเงินแต่ผมไม่สนใจขอสู้ไปจนสุดทางเรียนรู้จากความพลาดก้าวไปข้างหน้าไม่หยุดยั้งถ้าไม่ยอมไม่ดอกไม้แต่ใจมันไฟลุกตุนมองเปิดลับแต่บางไม่คิดจะหยุดไม่สนต้องจะภูเขาอ่านถึงช้าจบปวสมาแล้วไงก็มันคือความภูมิใจ บังไม่
ได้เรียนปนะแต่บังเรียนปวส ไม่ได้จบปนะแต่บังเรียนจบปวสปวส ดิ้นรนต้องฟัง
มาหัดมา
มัดกบกบ
พบไม่ได้พูดแค่ให้ดูดีสนามเราของจริงไม่มีเทไม่มีนี้ซ่อนด้ามซ่อมตึกตะกอนก็โอเคช่างมักคุมเองไม่มีเทไม่มีเท
มหามัดกบกบคุณภาพไม่ต้องพูด ไม่ใช่แค่ฝันแต่เราสร้างด้วยมือของเรา กู
ให้บ้านคุณยืน
ตลอดไป ว้าว มหามัด มหามัด
ยังมันไม่เคยพลาดจุกต้องมันเปลือ
ไม่เคยพลาดจุกรูจุก ทุกจุดมันต้องเงียบ
งานดีงานเนี้ยมันต้องไงบังคืดว่าสัตว์เหลือเอาสัก
พวกเมืองนารนไหน
พวกมึง
นารนไหน
พวกกูนั้นเป็นเลยเวยรุ่นสอง
ห้าสองแปด
แทบยังเล่นไม่ต้องพูดก็เจ็บคอไว้ old school แต่ยัง flex ใน what in you นั่นไม่แพ้
ซอยที่แบบอยู่ช่วงโค้งนิดๆเนี่ยพอดี
เป็นเพลิงในทุกยุคบอกฟัง Big Impact นั่นไม่แยกแต่ได้ก็แม่ง real แก็บความฝันมากับยิงเจงเดียวแบบ no chill
No chill
กูยังจำได้
รถซิ่งไฟใต้จอง
Nike Air Max เป็นไงใช้แล้ว
ใต้จอง
พวกกูไม่ได้รวยแต่ mindset
เซ็ตยังทน
Trap ตั้งแต่ยุคนั้นกูนั้นเป็น real thing พวกมึงน่ะรู้
ไหน
ไหนเหตุผลกูนั้น real
สองห้าสองแปด
ตอนได้ยุคเจ็บเป็นเลนไม่ต้องพูดคือเจ็บคอไว้
ไม่ต้องพูดเดี๋ยวเจ็บคอเว้ย
ไว้เรื่องอยู่นั่นไม่แพ้เคยแรปเปอร์ถึงยุค Big Ass
Yeah อืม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 
ถ้า
ถ้าคุณไม่ครับใครเขาจะขับคุณไหมครับ
ฉันก็คงต้องขอนอนหลับ
อัตครับ
ที่ชักยังวันไม่เห็นขยับ
อัตครับก็คือยังคือชอบพากันขยับเปิดไปสูง จะไกล
พวกเรายังวิ่ง
วิ่งตั้งไกล
สิ่งสะเทือนข้างใจ ครั้งยังแรงแบบนี้
ไม่ไหว
ความวันในแม่
แต่กลางคืนเท่ากันโอ้ร้องไม่ <laughs> ร้องยังไม่เป็น ดูดูดู ว้า ฮะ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  อ่า
REAM TV
ไปเรื่อย
หมอเดิมใบแรกแบบไม่เบื่อ Forest Daily จะไม่แค่เสียงที่มาลินนอนโคสโคสมาเติมแซ่
ใจไปเรื่อยใจไปพรัน
REAM TV คอนเทนต์นี้สุด Forest Daily บอกเลยมาเต็มถือคอและจัดตัวมันนี่คุณแน่นคงจะแบบโปรเฟชชั่นเลย REAM TV ของใจไม่มีเฟล
ไม่มีเฟลเอาซัน
เราไม่เบลอ
เราไม่เบลอ ฝ่าดงไม่เคยจะทัก ใจไปเรื่อย ไม่มีสะดุด
มีเฮือของใจหยุด ไฟไปเบียดไทยไป
แม้ที่เสียงกาด
ส่วนเรื่องของใจ
จึงร้าย
มีเรื่องราวที่ต้องบอก เกี่ยวกับคนขาย
แก๊สหุงต้ม
ที่ไม่
อีกที่ซอยเจ็ดมีขายแม่ที่เสียนแก๊ส <laughs> เสียนแก๊ส หุงต้มโว นั้นดีดี Yeah.
เดินผ่านความทรงจำสิ่งนั้นยังไม่จาง
อ้ออ้อ
แสงรอเธอยังดังในทุกอย่าง
แค่คนเก่า
ฉันยังยืนอยู่ตรงนี้ แค่เช้ามาก็เจอหน้าเธอในใจไม่รู้ทำไมยิ้มได้ทุกวันเวลาเธอเดินผ่านมาใกล้
กัน
หัวใจมันเต้นเร็วแทบจะไม่
ไหว เย่เย่
ตัวเรื่องทุกที
ว่าอย่าเพ้อ
แต่ยังไม่มีเจอแต่
หน้าเธอ
จะทำไง
ใจจะใจเอ้ย ก็ใจมันรัก
รักเธอเข้า
ให้ วิววิว
ตัวไม่ไร
กิ๊ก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 
แค่มองตาเธอก็เหมือนจะละลาย รักไว้ใสมันเป็นคนดีใช่ไหม
ไม่
เธอยิ้มที่ลบ ความสัม
พันมันจืดจาง น้ำตาละลายในน้ำคำว่ารักมันหายไป ไม่เหลืออะไรให้จำเธอพูดแค่เรื่องของเธอ ไม่เคยมองมาที่ฉัน
อยากมีใคร
สักคนเข้าใจ
แต่มันดูจะ
ยากเกินไป นิ่งนิ่งนิ่งไม่ต้องมีใครมาสอน
หัวใจมัน
โอ้โหคนฝั่งถนน ไม่มีใครรับฟัง ไม่มีใครสนใจ ฉันก็แค่คนที่หลงทางเจอความว่างเปล่า ไม่มีค่าในสายตาเธอเลยใช่ไหม เธอจะหายไปจากตรงนี้เธอคงไม่รู้สึกอะไร
ต่างคนก็
ปากแข็ง
แต่ของตัว
เอง เธอจะมอง
แต่ในฝันที่ม
มอง
เธอคำที่
เคยสัญญา
ตอนนี้มัน
เธอจะลง
อยากตะโกนออกไปดังๆแต่เสียงใจก็ไม่เคยพอก็แค่ขอ
ในที่
ใจ ใช่ใช่ รู้ยิ่งพยายามเท่าไร ก็เหมือนยิ่งไม่มีใคร
ไม่มีใครรับฟัง ไม่มีใครเข้าใจ ฉันก็แค่คนหนึ่ง หลงทางมาเจอความว่างเปล่า ไม่มีค่าในสายตาเธอเลยใช่ไหม เธอจะหายไปจากตรงนี้เธอคงไม่รู้สึกอะไร น้ำเค็ม อะตอมแฟมิลี่ เออ คอฟฟี่บิงซู ว้าวว้าว อะไรต้องร้อง มันมา สามคำ บรรยาย ซอยเจ็ดซอยเจ็ด วู้ มาที่นี่เธอจะติดใจ เย็นช้ำละมุนละไม อยากกาแฟสนุกใจ ว้าวว้าว เข้าใจ
เป็นก็เรา อร่อยไหมอร่อยมากต้องมากินไม่โดนเจอบรรยากาศอบอุ่นใจมันเจอกันที่ไอ ไอ วัน ดู ดูว่าดูว่าปะดาดาปะดาดาไอคอฟฟี่
บิงซูนี่ไง
เธอบอกว่ารัก แต่ตาเธอไม่ยิน เงาในใจฉันยังจมอยู่กับฝันเก่าๆเสียงกระซิบเบา มันเข้ากลางใจ และฉันไม่รู้จะเชื่ออะไรในคืนนี้
สภาพแต่ละวัน ถอยรถเข้าทุกวัน ดูแต่ละตัวเพื่อนบ้าน